one ลุมพินี โชคปรีชาสะใจฝ่าด่านยากอับดาลาสานฝันหาเงินเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว โชคปรีชาโชว์เหนือชั้นสยบความฮอตอับดาลาเดินหน้าเก็บชัย3ไฟรวดในศึก one ลุมพินี 70 เมื่อ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา ควันหลงมวยคู่เอกศึก one ลุมพินี 70 เมื่อค่ำวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา แรมโบ้ระยอง โชคปรีชาพีเคแสนชัยกำปั้นจอมเก๋าวัย 32 ปีจากพิษณุโลกเปิดใจหลังเบียดชนะคะแนนเสียงข้างมาก อับดาลาออนดาดนักชกวัย 22 ปีจากเลบานอนว่าตนรู้สึกดีใจที่สามารถเอาชนะคู่ชกที่เก่งๆได้พร้อมประกาศชัดไฟต่อไปตัวเองจะต้องกลับมาในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม ดูคลิป one ลุมพินีวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 คู่โชคปรีชาพีเคแสนชัย vs อับดาลา ออนดาด โชคปรีชา vs อับดาลา ตลอดการชกไฟนี้โชคปรีชาอาศัยลูกเก๋าเดินบทขยี้จอมบูรุ่นน้องที่ก่อนหน้านี้ฟอร์มสดเก็บชัย4ไฟรวดได้อย่างต่อเนื่องก่อนตกเป็นฝ่ายได้รับการชูมือสมกับความตั้งใจที่เตรียมตัวสู้มาเป็นอย่างดี ไฟนี้ทั้งผมลูกพี่เสี่ยแขกและเทรนเนอร์ช่วยกันเตรียมตัวซ้อมมาดีโดยแก้ทางมาเน้นบุกวนออกขวาเป็นหลักจบ3ยกผมก็มั่นใจเมื่อประกาศชื่อผู้ชนะว่าเป็นโชคปรีชาผมก็ดีใจถือเป็นด่านยากเพราะคู่ต่อสู้เก่งเหมือนกันแข็งด้วยครับ โชคปรีชา vs อับดาลา การเก็บชัยชนะ3ไฟรวดในศึกวันลุมพินีหลังจากเคยร้างสังเวียนไปนานส่งผลให้โชคปรีชาเริ่มมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ โดยหลังจากนี้ตนพร้อมกลับไปพัฒนาตัวเองเพื่อทำผลงานให้ดีขึ้นรวมถึงอยากสานฝันมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองด้วย ตอนนี้ร่างกายของผมเริ่มกลับมาใกล้เกือบจะ 100% แล้วและยังดีกว่านี้ได้อีกเพราะก่อนหน้านี้เคยหยุดชกไปนาน 5-6 ปียังดีกว่านี้ได้ตัวเองยังต้องกลับไปปรับปรุงใหม่จุดบกพร่องที่ผมเห็นก็คือความแข็งแกร่งและอาวุธที่สามารถหนักกว่านี้ได้ครับ โชคปรีชาพร้อมตามล่าความสำเร็จ เป้าหมายของผมคืออยากเก็บเงินเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นของตัวเองเพราะว่าอยากมีรายได้ผมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวถ้าได้สัญญานักกีฬาวันหรือได้โบนัส 1.8 ล้านบาทอาจจะเก็บเงินเปิดร้านได้ผมอยากให้ทุกคนคอยติดตามไฟหน้าเพราะว่าผมจะมาให้สุดกว่านี้แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ สำหรับสัปดาห์ต่อไปศึกวันลุมพินี 71 วันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้คู่เอกทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์นักมวยร่างเล็กใจใหญ่เปิดศึกภาค 2 กับรักเอราวัณกำปั้นสายลุยวัยเดียวกันในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะ แคทเวท 116 ปอขณะที่คู่เอกภาคอินเตอร์ซูเปอร์บอลวันของอม MBK กลับมาตามล่าชัยไฟที่ 4 ดวลอาวุธกับอิลยาสมูซาเอฟจากรัสเซียในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะ แคทเวท 142 ปอ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทาง watch.onefc.com Facebook YouTube One และทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น.